น้ำได้มาอันมา
มื้อนี้มา
มันเอาน้ำมา มันก็บ่เอามา
เอาไว้อันน้ำ
มื้อนี้มาเที่ยว
สีดเหลือกะ
เที่ยวไฮเซียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งติละข้าวโพดเพิ่นนี่มีแต่ผัก พวก
ข้าวโพดผัก
โคตรแรก
ผักละจักบาทละหมอ
ใหญ่ ผักละ10 บาทตินั่นใหญ่ปาน
ผักละ 10 บาทพี่น้องเอ้ยอันนี้ผักละ10 บาท ผักน้อยๆก็มีจ้าผักน้อยๆก็มีผักละ5 บาท4 บาท5 บาท
ปลูกมันบ่นี้มันบ่นั้น
เบิ่งติละข้าวโพดเพิ่น
ปี แต่ผลดีคือปีที่แล้วนะ ต้นละสองฝักดี ที่คุยเนี่ยมีแต่ต้นละสองฝักฟังยังไง
ปุ๋ยหนุ่มเมืองชลเด้นี่
ว่า ว้าวในหมอโตเว้า
ขายยาขายปุ๋ยพร้อม
เออ
<laughs> ปุ๋ย
เขาบ่ได้จ้างโฆษณาดอกพี่น้อง แต่ว่าเซียวเพิ่นโฆษณาปุ๋ยหนุ่มเมืองชลว่าซั่นว่าข้าวโพดผักใหญ่เพิ่นว่า
เออ
ปวดหวาน
ซื้อมาใส่เด้อพี่น้อง
ถ้าบ่ฉีดปุ๋ยจ้างก็บ่ได้กินนี่ข้าวโพดนี่
ซื้อมาใส่ปุ๋ยหนุ่มเมืองชล
อืม
เดี๋ยวจังน้อยสิพาไปเบิ่งบักพริกขี้หนูเพิ่นหน่วยดกดกแดงจึงคืน
<laughs>
เก็บออกไปแล้วกำหนึ่งเมื่อกี้นี่ กอบหนึ่งมื้อนี่
เออ
โอ้สิได้หลายบาทอยู่หมอ
ได้ตัว
มันได้เต็มกระกาอยู่นี่
อืม
ต้มใบน้ำหมออยู่หันแล้วก็
อัน
นี่
ข้างไว้มัน
มันฟักแก่ๆแต่ว่าเวลากินไปมันบ่แก่เนาะ
มันบ่แก่ยังว่า
มันบ่แก่นี่เปลือกมันแห้งก็บ่แก่
อันหมู่นี้มันอ่อนเด้อบัดนี้นี่
กำลังกินดีๆอยู่
เออ นกตีมันมาเอาไปก่อน
เออ
นี่มัน
เอาอีหยังหนีบซอยในบัด
นี่
หนีบนี่บ่
อืม
อืม นี่ ปาดอีหยังเขาเนี่ยเฮ้ย
นี่
เอามาไว้ตำประจำอยู่นี้นี่อะไร
มีดเอาไว้มีดประจำเถียง
ตำตำแหน่ง
ขนาดเฮาว่าเฮาสิบ่เอาเขายังบ่เอาเด้นี่เฮานำเก็บเอา
เสียดาย
มันก็พอกินได้อยู่เนาะ
แม่น
มันมีในอยู่แหม
คนดุคนมันพี่น้อง คนหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้นี่ขยันคัก
<laughs>
คนอุบล มาอยู่สุรินทร์ <laughs> สุรินทร์ศรีสะเกษแล้ววะ
คนอุบลศรีสะเกษกันเอง
เออ
แล้วเขาเลาะอันโกดูข้าวบ่ได้เก็บ
นี่ล่ะ
ฮะ
ฮะ
บ่ได้เก็บเลย
เก็บหยัง
ข้าวโพด
ไส
มันโกอันดูข้าวไหม
บ่ได้ไปฮอดเลยเพราะว่าแต่เจ้าเก็บ
เออ บ่ผมไม่ได้เก็บเลย
บ่ทันไปฮอดแล้ว
เอามีหลายเติบอยู่ตีสนะ
มันยังอยู่แต่ว่าฝักมันบ่ใหญ่ดอกฝักน้อยๆนั่นแหละ
มีแต่ฟักแกงน้อยๆนี่
มันหน่อยก็สิเป็นหยังหน่อยก็ใส่หลายๆเอาตี
อืม
มันก็ได้เงินคือกันจ้ะ หน่อยก็ใส่หลายฝัก
ผักน้อยๆเนี่ยเอาว่าผักใหญ่ดอกเก็บนี่เก็บไปตั้งใจมันว่าจะเป็น
เฮาปลูกบักอย่างทีเลยแม่หมอ
ไปปลูกที่หลายมันฟักหน่อย
เฮาสิปลูก
นี่เห็นบ่นี่
สิปลูกเอาต้นมันติเนาะ
เฮาปลูกที่ที่นี่ ปลูกห่างๆ
เอาฝนมาแล้ว
ที่เฮาหน่อยเนาะเฮาก็ปลูก
นี่เฮาว่าสิไถปลูกอีกอยู่นี่
เอาหอมดีกว่าฝนมาแล้ว
หน่อยๆจังได๋ได้บักหลายหนึงว่ะ
เนาะ
ว่าสิไถปลูกอีกอยู่
กระท่อมยายซ้ำเฮือนน่ะโลด
ซื้อมายังไม่ได้ทำไรเลยกลับเมื่อนเลย
เนี่ย
โอ้ยยุ่งแหม
อายเถียงหน้าหน่อยไปให้มันเบิ่งแหน่
ฝนตกมาแล้ว
อืม
แต่ว่าลูกชายมันมาเห็นแล้วล่ะ
บ่
เอ้า
ฝนตกอยู่
มันมาให้เมียมันเห็นตัวมันน่ะ
ต้ม เทื่อละหมดเลยติหมอ
เบิดเลยที
โอ้ ไปขายจากบ้านจังสิมื้อหั่นนี่
ก็ขายแต่บ้านเฮานี่แหล้ว
ติ
ท่านได้ไปไสจักเที่ย
ติ
อืม
ยังบ่ทันได้ เลาะเลยว่าติ
ขายแต่โซนนี้แล้วก็โซนนั่นมือหนึงก็ไปโซนนี้
อืม เออ
มือใหม่มาก็ไปโซนนั่นหมดไปหมดอยู่เฮียนอันนั้น
โตไปนำพออยู่ติ
ก็ไปแล้วเนาะ
อ๋อ คันแม่ค้าบ่ไปคือสิบ่มีผู้เว้าดอกว่าติ
บ่แล้ว
ซื้อไปบ่ได้
พ่อใหญ่เรา
ไปมอไซค์
มันหนัก
ถือ นี่เตรียมกระตาน่ะเฮาถือจังว่า
อันน้อยๆนี่ใส่หนีเนาะ
อืม
มันก็เป็นเม็ดปานนี้ล่ะข้าวโพดมันแรง
เออ นี่ตัวมันเป็นในไห้
อืมน้อย ต้มใส่แต่เกลือนี่บ่
อืมซำนี้ล่ะเฮาเอาไปอัน ห้าอันหกอัน
อืม
9 บาท
จังซี่นี่
เออ อันนี้อันน้อยผสมกัน
มันวองๆแหน่ก็จะเอาติล่ะ
มันว่าเฮาก็ปอกสิติได้นี่
อืม
ปอกออกไปมีในหลายๆอยู่เด้ล่ะ
อืม
ตัวก็มาต้มแหน่
จักเดือนหมอมัน ได้เก็บนี่
จักบ่ได้นับ
พอ3 เดือนบ่ฮะ แม่น40กว่ามื้ออันบ่2 เดือนบ่
ข้าวโพดนะ
อืม
นี่ปลาเขาก็พริกเฮา
ข้าวโพด ข้าวโพดยัง 40กว่ามื้อแล้วล่ะ
ตะกี้
หญ้าน้ำปลาหยังนั่นปลาเขาติ
ปลาเขาปลูกบักพริกกับปลูกบักถั่วที่นั่น
อืม
ตะกี้ บาดนี้ไถรื้อออก
ไผสิไปเอามันไหวเนาะมันหกโพด
รื้อออกบาดนี้ก็ นี่เห็นบ่ว่าสิบ่เอาก็มีในกินอยู่นี่
ถ้าได้ยินเสียงไปอยู่เด้ถ้าผู้ใหญ่คือว่าดีนี่ ได้ยินเสียงรถไปบ่ล่ะพ่อ
สิขาดแล้วสิ
บ่ท่าดอก
อ๋อ
อืม
ดอกรถคนละคันมา
มอไซค์บ่ได้ท่า คนสิได้เงินพี่น้องเอ้ยนี่คนขยันคนสิได้เงินนี่ จักเฮ็ด
มันบ่แรงไหนเขาจะอยู่ปานนี้ยาวบ่ได้เหยียบดอก
ถั่ว บักถั่วดิน
ยามขึ้นบ่ทันดอก
กำลังอันนี้
คัน
ตัวแฮงสิขายได้เงินหมอ
สิ้นเดือนพุ่นล่ะ
ฝนตก
ตัวได้เงินดีคักเด้
เดือน กว่าๆพุ่นล่ะจั่งสิได้ลก
อืม
เบิ่งแล้วอ่อนอยู่
เราอยากมีที่ไปปลูกเด้ถั่วนี่อยากปลูกนำอยู่หักบ่มีที่นำเขา
อืม เอาแม่มันดอก
โอ้โหอีหลี อยากปลูกกินไว้ก็ได้กินดอกเนาะ
อือ
บ่หักขาย หัวมัน ไปหาแม่ผู้
เอาไปมาจังซี่ทีละก็พ่อใหญ่
อืม มันเป็นตะมวนผลเนาะ
มาเล่น มาเล่นอยู่ให้ขี้คร้านอยู่เรือนอยากไล่รถ ตัวก็ตัดเอาไปต้ม
โอ้ยเอาไปขายโหลด
เอาไปต้มน้ำตัว
อืมแล้วมันก็ให้มัน
ได้กินเหรอเทื่อหนึ่งนั่น
ตัดเอาเรียกเอานี่
เออกินแล้วกินอีก
อัน
ถ้ามันมีให้กินมันยามมันบ่มีมันก็บ่มีได้
ยามาพอดี ย่างให้เพิ่น
นี่เห็นบ่ว่าแต่มันบ่มีเห็นบ่
ห้าหกฝักให้ เออ
ยามมันบ่มีมันก็บ่ได้กินเลยมันบ่ได้มีตลอด
แม่น เว้าถือ
ปอกเอา ปอกเอาไปต้ม บ่ได้กิน <laughs> กินแต่จังซี่เด้
เออ
คันปอกหลายๆกินบ่หมดบาดนี้
เอาพ่อใหญ่นั่นกินด
บ่ได้กินดีอก
ดี
อันของดีๆมันบ่ได้กินดอก
ให้คนอื่นกินหมด
กินดีตัว
บ่มันเสียดายของมันหลายนะ
อืม
อันนี้ตัวจังซี่ก็ไปต้มก็พากันกินอันนี้
มื้อนั้นเอาไปถุงไผ่หนึ่งไปให้ดองสั่งต้มให้อีสิ
แหนๆนะว่าสิ
มันบ่กินเท่าใดเลย
เอาปอกไว้จังซี่ล่ะ
เอาไปให้แม่ดองแล้วต้มให้หลานกินแน่หยังแน่ไปแบ่งกันกิน
ร้านก็สิกินส่ำใดว่าติ
มาต้มให้กิน ได้ เอาไปเพิ่นต้มกินเอาซั่นดอก มันมีเวลาต้ม
ร้านก็เด็กหน่อยเนาะมันสิกินส่ำใดแต่เรามีหมู่เด้เนาะ
อืม อืม หักไปหักมาก็บักหลายหนึ่ง
มันบ่น้อยบ่นี่
มันปวดต้นน้อยซื่อๆเนาะ
อี
บ้านโคกหินเขาซื้อกินดีนำแหละ
เอาเขา
อันนี้อันเอาไปอันนี้เขาบ่อยากเอาปานใดดอกอันดิบนี่เขาค้านต้ม
อืม
ครับ
มันต้มมาแค่นี้เขาว่า
เขาบ่มันนะสิ
เบิ่งเอาสิ ลูกชายแม่นธรรมดาเลย
เนี่ย
ลูกชายมานอนนี่บ่
กิน โอ้ยหานอนนี่หาหมูมา
เอาหมูมานอนนี่ล่ะนี่เห็นบ่
โอ้
กินกับกระปุกกับกระติกอิหยังกระทิมไว้ทั่วที่บ่ล้างบ่หยัง
แตกแตนแล่นหมางหมดนี่
บ่ภาษาเนาะผู้ชายเนาะ
ให้ เออ
ขวดน้ำยา ขวดเหล้ากองกลาง
กินเหล้าอยู่ติ
เอ้ยบ่อยู่แหละหมูมันกิน
อืม
กินนำกันหั่นล่ะ
กินแต่เหล้าให้ในตัว
มันกินอยู่เหล้า
ย่านแนวอื่น
บ่ฮู้แล้ว
แนวบ่สอดเนาะ
อันนั้นบ่เห็น
แนวบ่สอด
มันสิเอาตัวมันมาครบชุดมันพอแห้ง
บอกแล้วแหละ
บอกแล้ว
แต่ว่ามัน บ่เชื่อก็เรื่องของมัน
เอาแล้ว
ใหญ่แล้วเนาะ
ได้ดอก
มันเฒ่าแล้วเฮ็ดจั่งใดซั้น
สอนบ่ได้ดอกแล้วแต่
มันบ่แม่นเด็กน้อย
แล้วแต่เขาแหละอันนั้น
สี่คนมีลูกเหรอ
อันไหน ได้นะ
เอาวะ
บ่มันผักใหญ่ เอาไปขาย
ผักใหญ่โตก็บ่อยากหั่นบ่
เอาไปขายอยากอยู่หากอยากให้ตัวขาย เอา เฮาสิเอาหยังหลายแท้
อืม เออ หาหยังมาใส่เอา
เอาไปใส่กระตา เฮาสิเอาให้ตัว ไปขายนี่เฮาก็สิเอาหลายปานใด
อืม เอาซ้ำกินอิ่มเลย
เออ ใหญ่ๆก็ไปให้เดียวเอาขายเอาเงินพุ่นตัว
เอาง่ายๆก็กินคือกันเนาะ อืม
เอาฝนคือดีแท้
อืม เอ
มาแน่บอกเทวดา
อ คนดียามบัดลา
มันบ่คือบนก็คือ
เฮาสิ ไปไถอันนั้นอยู่นั่นข้างป่ายางอันหม้องเอาข้าวโพดออกนั่น เอาปลูกหลายรุ่นเด้นี่ข้าวโพดนี่
อืม อืม
รุ่นหนึ่งขายไปแล้วอยู่ป่ายางเห็นบ่ข้างทาง
อืม นี่ก็ห่อละ160เนาะเฮาซื้อมา
เฮาซื้อ850พุ่นตัวถุงบักใหญ่
โอ้ซื้อแบบใหญ่ๆเลย
เออ แต่ว่าลงทุนซื้อปุ๋ยตีแพงหลาย
แพงมันขีดได้โดนปานใด
โดนอยู่ไปฉีดฮอดมันพร้อม
อืม2,000
2,500
หาแพงสุดเนาะหมอเนาะ
เออ
บ่ถึงแพงแห้งเลย
แพงแฮงยังว่า
อืม
แต่ว่ามัน
สิดีของเขาหรอบ่
ฉีดมันฉีดมาหลายอย่างแล้วฉีดบักพริกฉีดบักถั่ว
อืม
ฉีดได้ทุกอย่าง บักหุ่งฉีดใส่แห้งหน่วยดก
อืม
เอาพื้นอันนี้ มันปลอดสารน้ำนา
แม่นอยู่
กินก็สำบายฉีดไปอยู่นี่กินอยู่นี่เด้เฮา
แม่น มันบ่ต้องเสี่ยงเนาะ
ปลูกบักถั่วนี่เอ้ยหวานกรอบคือหยังนี่ เอามาฉีดเบิ่งเด้อเฮ้ย
สิลองอยู่เด้มันสิมีเงินซื้อติมันแพงเอาผู้เหลือ
ฉีดบักถั่ว
2,500ว่าซ่าน
ซื้อปลูกน้อย ปลูกน้อย800 900
เออส่ำนั้นสิพอได้ใช้อยู่
อืม 800 900
แต่ว่า2,000ก็สิซื้อยากินไปดอก
<laughs> แม่บอกอันเฮาบอกลูกเฮาแล้วว่าหนึ่งหั่น
อืม
คันบ่มาก็ส่งเงินมาเด้อแม่สั่งยาเขามาแล้วเด้อ
เออ แม่กินแม่ไข้แน่ว่าติ
เออยาหยังคอลลาคิวมันหูอยู่ดอกรสชาติของคอลลาคิวนั่น
เออ
เพราะว่าป้า
แม่กินแม่มีแห้งว่าติ
เราก็กินคือกันป้าใหญ่ข้อยเราก็กินกัน แล้วก็เป็นความดันเบาหวานคือกัน เขาก็ว่ามันดีเฮ็ดเวียกได้แล้วว่า
อืม เฮ็ดเวียกได้แล้วมันบ่เมื่อยเนาะ
อืม อันย่องบ่ได้ตัวนี้บ่ใหญ่วะ
อืม
<laughs> กินข้าวโอ้ยเฮาบ่เคยกินข้าวได้จักเที่ยเนาะ
หิวหิวว่าซั่นติ
เอ้ย ข้าวถ้วยหนึงก็กินหมด แต่กี้นั่นถ้วยนั่นนั่นตักอยู่ดอกสี่เที่ยจั่งสิกินหมด
เฮาสิเอาไปจีดอกหมอ
เอาอะ
เอานั่นไอ้แก่มันตัว
เอาอันตัวแก่ๆมันนี่
อันนี้มันอ่อนโพดนี่เอาไว้ให้เอาไป่ขายเอง
นี ก็คือบ่เอาซั่น
เอาไปจีเฮาสิดังไฟจีเอาเฮาบ่ต้มดอก
นี่ เอาเหลืองๆแบบนี้นี่นี่นี่
เอาสักสี่หาผักกับพ่อละหมอ
เอานี่ มันเป็นมันจีได้
ไปดังไฟอีกตัว
อืม
ถ้าพ่อใหญ่กินดีคือหยัง
แบบเขียวๆนี่มัน
คนกิน
บ่ทันแก่
ต้มมันจังหวานเปลือกเขียวๆนะ
อืม
นิดหน่อยก็ใส่หลายๆ เอา พักคุกพักแม่นบ่
อืม
เฮาน่ะคนมือใหญ่หมอ ขายของขาย
โอ๊ยเฮาก็คือกันนั่นล่ะ
ขายแล้ว
เฮาอยาก
บาทแน่ให้เขาซื่อๆไปขายบักพริก
คันบายหนึ่งไปตั้งเที่ยก็ แถมเห็นบ่แถมหลายแถมหลายหลายเที่ยจะหลายเที่ย
อัน ไปขายบักพริกก็ยังว่าให้เขาซื่อๆก็มี
อืม
เอาบักฮุงไปขายได้10 บาทบ่บักฮุง3 4 5ถุง <laughs> ให้เขาซื่อๆหมด
<laughs>
<laughs> เอาไว้เขาก็เก็บกินคือเก่าเก็บไปแจกหมู่คือเก่าบาทนี่ <laughs> โอ้ยจะว่าแนวไหน
เรียกมา
แม่ค้าแนวไหนเนาะนี่ว่าซั่นดอก
เก็บขาหวยแหลม เออ ว่าแต่สิบ่มี
หมดแล้วว่า
นี่ก็เอาไปต้มซอยกันเด้อนี่
เอาขี้ขายมันไปตกเอา
อืม
เดี๋ยวไปเก็บอีกหมดก่อน
เก็บหยัง
ไปเก็บอีกบ่ไปเก็บมาสิปอกซอย
เก็บข้าวโพดเนี่ย ไปเก็บสั่น
อันมัน ได้สองกะตาแล้วดิ ใส่เอาไปใส่ถุง เอ้ยนั่นเอาใส่ อุ้ย
พี่กายได้กินเมื่อคือย่างได้กินถึงบักแตงกินถึงกับอันนั้น
ปีนี้บ่ได้
ปีนี้บ่ได้เพราะว่าปลูกมันแนวนั้น <laughs> คิดปลูกบ่ได้
ปลูกท้องมันกินยากเรียกแล้วมันแรงน้ำแหละ
พี่น้อง สิให้เบิ่งบักพริกพูนบักพริก
หาเบิ้งกินแหละมัน
<laughs> บักพริกเห็นบ่ นี่อะไรบักโม่มาอีก
พูนบักพริกฝนตกพี่น้องก็เลยบ่ออกไป พูน
<laughs>
อยู่บักย่างไก่พุ่นละหน่วยแดงๆหน่อยๆบักพริกขี้หนู
อืม ข้าวโพดต้มบัดนี้ อันนี้ข้าวโพดต้มนี่นี่ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดก้น
ต้มแล้วนี่
ข้าวโพดต้มก็มี <laughs> เว้าก็ว่าถือ
<laughs> ข้าวโพดต้มก็มีข้าวโพดต้มก็มีนี่
เอาฝนตกคุณผู้สิไปเก็บข้าวโพดกลับคืนละบาทนี่
กลับคืน กลับคืนตัว
<laughs> ฝนมันตก <laughs> อ้าวปิดแล้วมันนี่
เอาไว้ เอาใส่
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
รถไปให้งัวกิน
รอชมคลิปหน้าต่อไปเนาะจ้าเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ใหญ่สำรวย พาเพลิน Channel ในเด้อจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>